ำข้างในมันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยคะ ใช่ไหม โอ้แล้วกี่ถุงอะ อ๋อเชียเชียไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นะคะแล้วก็จะใส่นี่ลงไป ต้องรีบหน่อยนะคะเพราะว่า น้ำล้นลงมาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวหม้อไฟจีนนะคะหม้อไฟจีนแบบสะดวกมากที่มีถุงร้อนข้างในค่ะทุกคนเอ่อวันนี้มาแบบว่า เผ็ดๆเลยนะ ร้อนแรง อันนี้เป็นแบบเผ็ดนะคะโอ้ยอันไหนข้างบนอันไหนข้างล่าง อ๋อนี่นี่นะคะ อ่านไม่ออกนะคะ นี่ แล้ว วันนี้ได้มาสองกล่อง สิบกุหยวนนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้คือมี คนที่ลักขโมยเขาแกะไปแล้วนะคะเห็นไหมนี่นะคะอันนี้จะเป็นแบบว่าสไตล์อุด้งนะคะอุด้งญี่ปุ่นนะคะคล้ายๆกันนะเนาะแล้วก็มีซอสหัวโกด้วยนะคะเป็นแบบนี้นะคะรูปนะคะ นี่ว้าวทุกคนดูนี่สิว้าวดูมาดูข้างในมาดูข้างในโอ้โห หอยลายค่ะทุกคนหอยลายอ๋อโอเคโอเค หอยลายค่ะทุกคนแบบของอุ๊ยน้ำลายกระเด็นเลยอะ หอยลายแบบว่าของ สดเลยของสดจริงๆเลยค่ะยังไม่ตายเออตายแล้วล่ะตายอ่ะมันคงจะตายแล้วล่ะเพราะว่ามันอยู่ข้างในเนี่ยคงมันขาดอากาศหายใจขนาดนี้เขาคงตายแล้วแต่ยังไม่เน่านะเขาใช้ถุงสูญญากาศนะคะทุกคนมีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวค่ะทุกคนแล้วก็นี่ นี่ท็อปปิ้งของเรานะคะเป็นลูกชิ้นปลากับเต้าหู้ปลาใช่ไหมข้างในนะคะเออ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้เป็นเอ่อ เป็นเส้นนะคะเป็นวุ้นเส้นเอ่อ อะไรอะ เป็นวุ้นเส้นมันเทศนะคะเป็นวุ้นเส้นมันเทศนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่าฉีกแล้วก็ใส่ในถ้วยเลยหรือว่าเราจะต้องเอาไปแช่น้ำอีกนะคะทุกคนนะคะ โอ้ ก็จะลองใส่ไปในถ้วยก่อนแหละอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ แกะดูก่อน ไม่มีภาษาอังกฤษให้อ่านด้วยอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นพวกแบบพวกผักค่ะมีสาหร่ายมี บัวหิเออไม่ใช่บัวหิมะสิอะไรรากบัวจีน มันฝรั่งนะคะ หั่นแว่นนะคะ อยู่ในนี้นะคะ โอเคค่ะ พอดีว่ามีนักเรียนคนหนึ่งนะคะ เขากลับบ้านมาเขาหิวนะคะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นถั่วงอกนะคะ อันนี้คือถั่วงอก ดูรูปอะไร และนี่คือเป็นซอสหัวกัวนะคะ แต่เราคิดว่าเราจะไม่ใส่ เพราะว่าคุณนักเรียนเขากินเผ็ดไม่ได้ขนาดนะคะ และนี่คือถุงร้อนค่ะทุกคน เติมน้ำเท่านั้นค่ะ เติมแค่น้ำเข้าไปนะคะ โอเค และน้ำเราก็เติมมาเลย เออเออไม่ใช่สิ เราก็เอามาแล้ว นี่ทุกคนยังขาดอีกอันหนึ่ง อันนี้นะคะ เรียกอะไรอ่ะ อ่ะ โบโลน่าแล้วกัน อ๋อ อืม โบโลน่านะคะ
变变变了，
เล่นะคะ เราจะใส่ไปแบบนี้ แล้วเราก็จะใส่น้ำ
好的棒棒糖，好的棒棒糖，
ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปนะดูนะดูนะ
爷爷，你看吃棒棒糖，
โอเค
爷爷吃棒棒糖。
ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย หรือว่าเราทำผิดพิธี หรือว่าต้องรอ ทำอะไรอ่ะ
好了好了。呃，救命！
อย่าพึ่งสิลูก อย่าพึ่ง
吃棒棒糖，吃棒棒糖吃，
เหรอ
姐姐，好多钱糖。嗯，爸爸，嗯，吃糖。
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมมันยังไม่ร้อนอ่ะ โอ้ มันมาแล้ว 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 มันมาแล้วค่ะทุกคน มันมาแล้วค่ะทุกคน มันมาแล้ว โอ้โหมัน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 นั่นไง
好，
นี่นะคะ เราก็จะใส่
好怕。
เราก็จะใส่น้ำแล้วก็ใส่ของ โอ้ยตายอะไรเนี่ย อะไรของฉัน นี่นะคะ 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 แล้วเราก็จะใส่พวก
我听我听。
วัตถุดิบลงไปนะคะ วัตถุดิบ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อโอเค โอเค ช่วยแม่หน่อย แล้วก็ใส่ของลงไป เราจะใส่แบบเร็วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ร้อน
ไอ้อะไรเนี่ยอะไรของเธอเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์วางแผนว่าจะให้แบบอะไรมันต้องรีบมันต้องรีบเดี๋ยวมันไม่ร้อนเดี๋ยวมันไม่ร้อน มันไม่ร้อน มันไม่ร้อนแล้วไงมันไม่ร้อนก็เอาไปตั้งไฟเหมือนเดิมเออเส้นใส่ลงไปโอ้ยโอ้ยตายแล้วเราใส่น้ำข้างในมันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยคะใช่ไหมนะคะอ้าวโหโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายละเราใส่น้ำข้างในมันเยอะเกินไป姐姐，你拿，哎，去你去拿垃圾桶给妈妈吧，啊啊，谢谢。
อ่า นี่นะคะ โอ้ ถั่วงอก โอ้แล้วกี่ถุงอะ อ๋อเชียเชียไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
这个。
นี่นะคะแล้วก็จะใส่นี่ลงไป ต้องรีบหน่อยนะคะเพราะว่า น้ำล้นออกมาแล้ว โอเคเราเทน้ำออกไปแล้วนะคะนิดนึง
那个道上的排水，过来。
โอ้ นี่นะคะ ลูกลีลูกลนมากเลยอะไรเนี่ย หอยแล้วก็ใส่หอยลงไป โอ้ย หายอย่าง เราก็น่าจะเตรียมให้มันเสร็จก่อนแล้วเราก็ค่อยใส่น้ำร้อนไอ้น้ำ กับถุงร้อนลงไปอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปก่อนสิลูกออกไปก่อนสิ
吓死我！
ตายละตายละ โอเคนะคะ และเราก็จะปิดเอ้ยไอ้ยะ ฝาล่ะฝาฝาอ๋อฝาอยู่นี่ โอเคนะทุกคน เราจะมาดูกันนะคะมาเปิดกันนะคะ ทัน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  โอ้
东西，
แต่นิดก็รู้แล้ว
妈妈没有气口，有气口，
รสชาติ
有气口吗？
เหมือนกับกินที่ร้านหม้อไฟจริงๆเลยอะทุกคน
我一看，
คุ้มนะคะคุ้มแบบของได้เยอะมาก
妈妈说是这个。妈妈，妈妈，我要吃花椒。
เขาจัดเต็มจริงๆ
妈妈吃花椒。
น้ำหวานก็อะไรมาม่ากันนี่ชิ
我
โอ้โอ้ อืม นี่
他们想吃花椒吗？
แบบว่าน้ำเอ่อ
花椒好吃。
ซอสมันอะรสจัดจ้านอยู่แล้วนะคะทุกคนแบบว่า
我我
มันออกจะเค็มด้วยแหละ
说的呢。
ใส่น้ำเยอะได้นะ นี่นะคะทุกคนวิธีการทำนะคะเราต้องจัดของใส่ในถาดข้างบนให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเราค่อยเติมน้ำข้างล่างนะคะอ่าแล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราอะใส่อันนี้ก่อนอะ วางข้างล่างข้างล่างสุดเลยอะ เราก็เติมน้ำลงไปใช่ไหม แล้วก็พวกไอ้พวกหอยพวกอะไรเงี้ยเราวางไว้ข้างบนนะคะ คือเมื่อกี้เราทำผิดสูตรไปมันก็เลยแบบว่า ดูวุ่นวายนิดนึงนะคะ อืม และเราก็ทำสำเร็จนะคะ ตายตายละ บอกว่าจะไม่ใส่ซอสเพื่อให
啊妈妈妈妈，
้ ลูกสาวกิน
啊妈妈，啊妈妈，
แต่เราก็ใส่
妈妈，
เพราะกลัวว่ามันจะไม่อร่อย
妈妈，妈妈，
กินได้ใช่ไหมอ่ะ
啊妈妈妈
ไม่ใช่
妈妈。
แต่ที่แน่ๆต้องเอาไปล้างน้ำให้ให้ให้คุณลูกเขาก่อนนะคะ เพราะว่าคิดว่ามันรสจัดเกินอ่ะ
妈咪想吃辣椒椒。
เขากินแบบนี้ไม่ได้อ่ะ เด็กๆกินแบบนี้ไม่ดีนะคะ หอมมากอะให้เธอกินหอยเลยจริงๆเนี่ย จะทำให้ลูกสาวกินอย่างเดียวนะคะ เราจะไม่กินนะคะ โอ๊ย ได้ไงอะ เรามารีวิวอาหารเราจะไม่กินได้ไงอะ
我是女王，
บ้าเปล่า
谢谢。
ป้านิเติ้ลสิอ๋อโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินให้ทุกคนดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะขนาดไหนแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะคะ อืมนะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้ก่อนนะคะ เส้นวุ้นเส้นที่ทำจากมันเทศนะคะ เหนียว นุ่มมาก รสชาติเผ็ด จัดจ้าน ไม่หลอกอร่อยจริงๆ ไม่ได้โม้ ไม่ได้โอเวอร์เกินด้วยแซ่บ ไม่ต้องมีซอสอะไรเพิ่มเติมอร่อย อร่อยมาก รากบัวจริงกินมาละอืมรสชาติหอยก็ มันก็ มันก็ไม่ใช่หอยสดอะเนาะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ ที่แบบว่ายัง ฟีดยังไอเก็บความสดได้อยู่
妈妈要喝水。
มันหล่นไปไหนเนี่ย อะไรมีแต่เปลือก เราจะมากินโบโลน่ากันดูนะคะ โบโลน่า
妈妈水呢？我水。没有。
不是这里面有水吗？หม้อนี้อิ่ม แน่
家里没东西，我自己家里没开过火，我天天都八面墙。拿走了，拿走，把那罩子拿走，罩子没有啊？
อันนี้ลูกชิ้นนะคะ
我这个还有玩具的，我觉得多脏啊，还有脏脏脏的。
อร่อย อร่อยมาก
好了好了，有什么？有什么？
เปลือกหอย เปลือกหอย อืม 好啦。
<laughs> 我想看看看电视，
喜欢它。
喜欢它。
我们要出去。
嗯。
嗯。โอ้
好了好了吗？
ไม่ผิดหวังจริงๆกับกับเมนูเนี้ย
我看，
กับสิ่งเนี้ย
我也想吃。诶，太吃了没了？哎，不是我这是我小宝贝呀，小宝贝，啊，是宝贝，好小宝贝呀，我小宝贝呀，我小宝贝呀，我小宝贝呀，
哦，
小宝贝呀，我小宝贝，可以吃了。
你还要吗？
不要不要。
好辣是吧？
嗯。
โอเคแล้วค่ะทุกคน คือแบบว่าไม่ผิดหวังจริงๆ อร่อย รสชาติเหมือนกับกินในร้านหัวกัวเลย ร้านหม้อไฟจีนเลยนะคะทุกคน แซ่บอีหลี แนะนำให้ลองเผ็ดลิ้นชา ถ้ามีโอกาสนะ เราจะรีวิวอะไรที่แบบว่าคนจีนเขาชอบกินอะไรอย่างเงี้ยให้ดูนะคะ ถ้ามีโอกาสเราจะทำให้ดูอย่างเต็มที่เลยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะทุกคน ขอบคุณที่ชมนะคะ เราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย